พ่อถ้าหนูชนะ พ่อจะอยู่กับหนูตลอดไปใช่ไหม เพื่อที่จะได้อยู่กับพ่อตลอดไป เจ้าอร่อยจึงวิ่งไปข้างหน้าอย่างสุดกำลัง แต่ฮาร์ดวิ่งไปได้ครึ่งทางกลับหันหลังวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม เจ้าอร่อยวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่คิด แต่กลับไม่ระวังทางชนเข้ากับขาของไทแรนโนซอรัส มันหันกลับมามองอย่างดุร้าย มองไปที่เจ้าอร่อย คราวนี้แย่แล้วไดโนเสาร์ตัวน้อยนี้เต็มไปด้วยบาดแผล ถูกกลุ่มทีเร็กเตะไปเตะมา แล้วยังเหยียบมันไว้ใต้เท้า ทรมานจนไม่เหลือเค้าเดิม เสียงร้องโหยหวนดังเข้าหูของฮาร์ดมันรีบวิ่งกลับไปทันที พอดีเห็นว่าเจ้าอร่อยกำลังจะตาย ถูกทีเร็กกัดอยู่ในปากฮาร์ดโกรธจนเต็มที่ มันพุ่งเข้าไปใช้หัวเหล็กโจมตี กระแทกทีเร็กจนปลิวออกไป ฉวยโอกาสเอาเจ้าอร่อยไว้ในปากของตัวเอง ทีเร็กทั้งหลายโจมตีฮาร์ดทันที แต่พวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฮาร์ดมันเคลื่อนไหวไปมา ใช้ท่าต่อสู้ต่อเนื่องหลากหลาย ไม่นานก็ล้มพวกมันทั้งหมดได้ แต่สิ่งนี้ทำให้บัคไม่พอใจขับไล่ฮาร์ดออกจากทุ่งหญ้านี้ไป ห้ามเขากลับมาอีกแม้แต่ก้าวเดียว ฮาร์ดรีบวิ่งไปยังที่ไกลจนถึงที่ปลอดภัย ถึงค่อยคายเจ้าอร่อยออกมา แต่คำแรกที่เด็กน้อยพูดเมื่อตื่นขึ้นคือ พ่อการแข่งของเราหนูไม่ได้แพ้นะ นับจากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ใช่ไหมใช่ไหมพ่อ จากช่วงเวลานี้ฮาร์ดตัดสินใจว่าจะไม่แยกจากเด็กน้อยอีกต่อไป ฮาร์ดคาบเจ้าอร่อยไว้ในปากวิ่งไปทางพระอาทิตย์ตกมาถึงทะเลสาบในฝันที่นี่ได้พบกับความรักข้ามสายพันธุ์และได้รู้จักปากของเขาว่าภูเขาไข่ไดโนเสาร์กำลังจะระเบิด นั่นคือที่ที่แม่อาศัยอยู่ ภายใต้คำแนะนำของคู่รักฮาร์ดตัดสินใจกลับไปดูแม่ แต่เมื่อผ่านที่ราบถูกไดโนเสาร์หางขาดขวางทางอยู่ฮาร์ดเพียงแค่เผชิญหน้าก็เอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ เมื่อมันล้มลงมันบอกเจ้าอร่อยว่าฮาร์ดไม่ใช่พ่อแท้ๆของมัน ไม่คิดว่าเจ้าอร่อยจะไม่แปลกใจเลย หนูรู้หนูไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว แต่พ่อของหนูก็ยังคงเป็นพ่อของหนู ทันใดนั้นภูเขาไข่มังกรก็ระเบิดขึ้น ทันใดนั้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและไฟลุกโชน ฮาร์ดรีบไปหากลุ่มของแม่ แต่กลับเจอแค่พี่ชาย เขาบอกว่าแม่ยังอยู่ที่บ้านเก่า ดังนั้นฮาร์ดจึงรีบวิ่งไปที่ป่า